สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้แม่ไก่จะมา อ่ามาดูว่ามะดันที่สวนนะคะ ลูกใหญ่มากนะคะ เสียดายดกมากๆเลยไม่รู้จะทำไงก็เลยจะมาดองนะคะ มาดูกันนะคะ ดองมะดัน ในครั้งแรกในชีวิตนะคะ แต่เชื่อมั่นว่า จะอร่อยหรือไม่ เดี๋ยว สิบห้า วันก็รู้นะคะ วิธีทำดังนี้นะคะ มะดันเอามานะคะ เราก็แช่น้ำตัดหัวตัดท้ายแช่น้ำไว้สองคืน เสร็จแล้วเราก็มา นี่เลยนะคะ เรามาเอาเปลือก เอาเม็ดมันออกนะคะ เหลือแต่เนื้อนะคะ เห็นแต่เนื้อเห็นไหม มะดันเนื้อหนามาก ลูกใหญ่มากนะคะ ลูกใหญ่มากๆเลย และเราก็ ตอนนี้แช่น้ำปูนแล้วค่ะ แช่น้ำปูนหกชั่วโมงแล้ว ตอนนี้ก็จะเอามา สู่ขั้นตอนล้างน้ำปูนนะคะ ล้างน้ำปูน ให้สะเด็ดนะคะ ทุกคนดูนะคะ สวยมากเลยมะดันเนี่ย สวยสวยนะคะ เนี่ย เอาเม็ดออกแล้วนะคะ เอาเม็ดออกมีแต่เนื้อเลยนะคะ มีแต่เนื้อเลยนะคะ แข็งเนื้อแข็งพอแช่น้ำปูนใสนะคะ และจะตอนนี้จะมาล้างน้ำปูนใสนะคะ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ตอนนี้เราล้างน้ำปูนใสนะคะ ล้างน้ำปูนใสแล้วก็มา ทาให้มันสะเด็ดน้ำก่อนนะคะ ก่อนที่จะไป เอ่อ ไป ไปดองนะคะ ไปดองในหัวเชื้อนะคะ แม่ไก่จะแกะเม็ดออกค่ะ เนี่ย เอาเม็ดออก เอาเม็ดมะดันออกนะคะ ก็จะมีแต่เนื้อ มีแต่เนื้อนะคะ เนื้อหนามากนี่ มะดัน เนื้อหนา นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาทานอร่อยมาก ไม่ต้องกังวลเรื่อง อ่า เรื่องเม็ดเรื่องอะไรนะคะ เนี่ย มีแต่เนื้อนะคะ มีแต่เนื้อ สุดยอดนะคะ มะดันสวนชนะงามนะคะ เพราะมันมีเยอะก็เลยไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง กินก็กินไม่ทันนะคะ จะเอามาวางขายก็ไม่มีเวลา อ่า ก็เลยต้องมาแปรรูปนะคะ เห็นเขาดองขายกันนะคะ ทีนี้ก็เลยว่า เอ๊ะ เราน่าจะทำได้ ก็เลย เอามาทำนะคะ สุดยอดนะคะ นี่เนื้อ เนื้อมะดันสวนชนะงามนะคะเนี่ย น้ำมาก นะ ลูกใหญ่นะคะ มะดันพันนี้ยางไม่มีนะคะ ไม่เห็นมียางนะคะ มียางน้อย ถ้าเป็นมะยะมะดันแถวห้วยยางจะเยอะมากนะคะ แต่ตัวนี้ยางเขาน้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปอันนี้ก็คือหัวเชื้อนะคะ หัวเชื้อที่ได้มาตรฐานนะคะ สีที่ใช้ก็เป็นสีธรรมชาตินะคะ สีธรรมชาติ สีผสมอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นแม่ไก่จะคำนึงถึงสุขภาพตนเองนะคะ โดยสัดส่วนปริมาณนะคะ เนื้อมะดันนี้สามกิโลนะคะ สามกิโลก็จะใช้ประมาณกิโลหนึ่งประมาณสองช้อนนะคะสองช้อน ทั้งหมดถุงนี้ใช้น้ำยี่สิบลิตรนะคะ เพราะฉะนั้นจะแบ่งส่วนนะคะจะแบ่งส่วนมาใช้ดูนะคะ มะดันเนื้อหนามากสวนชนะงามเรานะคะ นี่นะคะมะดัน เนื้อหนามากนะคะสวย จะแกะเม็ดออกเลยนะคะเราจะทำ เพื่อให้คนรับประทานแล้วมีความประทับใจนะคะ ตรงนี้นะคะอันนี้ยังไม่ทำอะไรเลยแค่เรามาถึงขั้นตอนแค่แช่น้ำปูนล้างน้ำปูนให้สะอาดแล้วมาจิ้มน้ำพริกเกลือนะคะ นี่พริกเกลือค่ะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูว่ามันเปรี้ยวขนาดไหนนะคะเพราะครั้งแรกในชีวิตที่ทำนะคะ อืม ไม่เปรี้ยวเปรี้ยวไม่ไม่เยอะเลย เปรี้ยวไม่เท่ามะขามนะคะ อืม แค่นี้ก็อร่อยแล้ว อืมถ้าดองเสร็จนี่จะอร่อยแค่ไหนนะคะ นี่เลย อืมอร่อย ดูเนื้อฉ่ำ อืม อืม อืมสุดยอดสุดยอด นี่เลยขวดโหลที่เราจะใช้ใช้ดองนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือ จากเราผสมกับน้ำเปล่านะคะผสมกับน้ำสะอาดนะคะไม่ใช้น้ำฝนนะคะใช้น้ำสะอาดที่กรอง อ่า แล้วก็จะเนี่ยมาเสร็จแล้วจะมาเทน้ำดองนะคะ อ่า นี่เลย นี่เลยให้ท่วมนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ฝาที่มันมี ตัวนี้ ปิดอย่างสนิทนะ ปิดอย่างสนิท เดี๋ยวจะให้ฟองอากาศมันแตกออกหมดก่อนแล้วแล้วก็ เราใช้ปิดอย่างสนิทสิบห้าวันเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า มันจะอร่อยแค่ไหนนะคะขนาดยังไม่ดองยังอร่อยเลยเพราะว่ามะดันพันธุ์นี้นะเขาไม่เปรี้ยวมากนะคะแล้วก็ยางน้อยที่สุดเลยเมื่อทำขั้นตอนนี้แล้วแทบจะไม่มียางเลยนะคะ นี่ ได้แล้วมะดันดองของสูตรแม่ไก่ วัยเกษียณนะคะ ติดตามกันนะคะอีกสิบห้าวันเรามาทานกัน ส่วนกระป๋องนี้นะคะเราจะทำเป็นแช่อิ่มนะคะเราจะเป็นแช่อิ่มมะดันนะคะ ลูกสวยๆเนื้อหนาๆนี่เลยนะคะแช่อิ่มแต่จะไม่เน้นหวานมากนะคะเพราะว่าแม่ไก่เป็นคนไม่ชอบหวาน นะคะก็จะเอาแค่ แค่ประมาณหนึ่งนะคะ เพราะว่า อุ้ย อร่อยมากๆเลย เนี่ยแกะเนื้อออกนะคะแกะเม็ดออก แกะเม็ดข้างในออกเงี้ย นะคะกรอบแล้วนะคะเพราะว่าแช่น้ำปูนใสมันก็กรอบแล้ว ก็ประมาณนี้นะคะ แช่อิ่ม เป็นคนไม่ชอบหวานนะ ก็จะทำน้ำตาลน้อยๆนะคะ นี่เลย แช่อิ่ม มะดันแช่อิ่มนะคะ สุดยอด สุดยอด อืม อร่อยเลย อร่อยตั้งแต่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เชื่อม ยังไม่ได้แช่อิ่มเลย แค่นี้ก็สุดยอดแล้วนะคะ อร่อยแล้ว